สวัสดีค่ะ ตอนนี้ก็ กำลังจะดำเนินเอกสารในเรื่องของการส่งจองนะคะ ก็เวลา ขั้นตอนในส่วนของที่หลังจากที่ลูกค้าโอนจองนะคะนี่เลยค่ะ ลูกค้าโอนจองเข้าบัญชีบริษัทนะคะ กรณีจองออนไลน์นะคะ ปลอดภัย 100%แน่นอนเพราะว่าเราจอง ผ่านบัญชีบริษัทนะคะ หลังจากที่แอดมินได้ในส่วนของสลิปการโอนนะคะ แล้วก็บัตรประชาชนของผู้ซื้อพร้อมกับเบอร์ติดต่อนะคะ เซลเบลก็จะออกใบจองแบบนี้เลยนะคะ เป็นสัญญาจองรถนะคะ รุ่นรถแล้วก็รายละเอียดนะคะ หลังจากนั้นก็เซลเบลก็จะส่งงานให้กับทางเจ้าหน้าที่ไฟแนนซ์นะคะ พอไฟแนนซ์อนุมัติปุ๊บเราก็จะตัดรถให้เลยนะคะ สำหรับท่านใดนะคะที่สนใจจะออกรถ ISUZU ป้ายแดงนะคะ ก็สามารถโทรเข้ามาสอบถามเซลเบลได้เลย หรือว่า inbox เข้ามาที่เพจของ ISUZU ซอแสงมงคลสาขาสายเอเชียได้เลยนะคะแอดมินเบลคนสวยคนนี้จะคอยให้คำปรึกษาในเรื่องของเอกสารการจัดไฟแนนซ์นะคะ ถ้ารถมีพร้อมส่งมอบนะคะ ใช้เวลาไม่เกิน 7 วันทำการนะคะ สามารถรับรถได้เลยค่ะ รวดเร็วทันใจแน่นอน ลากันไปก่อนค่ะวันนี้ บ๊ายบาย <laughs> เจอกันนะคะ